ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาหาบรรยากาศที่ ป่านะครับ
ปอป่า
ไล่ทุ่งไร่ชายนานะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเลยครับ
คุณหนุ่ย
ชื่อเนยเนี่ย
<laughs> คุณหนุ่ย
อันนี้เป็นที่อยู่แถวไหนบริเวณตรงนี้อยู่กันไหน
อยู่บ้านทรงธรรมบ้านทรงธรรม
บ้านทรงธรรมอำเภอ
บ้านทรงธรรมตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย
โนนไทยโคราชบ้านเองวันนี้ที่อะไรครับ
<laughs> มันนี่อะไร14กุมเอ้ย14 เมษาใช่
14 เมษายน 65นะครับ เอาอยู่โคราชกันต้องพูดภาษาโคราชกันเนาะ
14เมษาวัน
ครับ ตรงนี้มีที่ทาง
หยุด
คุณหนุ่ยมีที่ทางจักไร่จักงานจักเอ่ย
ทั้งหมดนี่12ไร่
12 ไร่
12 ไร่ตัด ส่วนออกบ้างนิดหน่อย
12ไร่ซื้อเข้ามาเนาะตอนนั้นก็ไร่ประมาณไร่เท่าไหร่นะ
ใช่ ตอนนั้นซื้อ50,000
50,000 บาทมีที่ทางฮะเนาะก็50,000
50,000 บาท
บาท12ไร่ก็
ไว้บอกราคานี่ไปขึ้นราคาไม่ได้นะบอกว่าขาย
เดี๋ยวต้องไปขึ้นราคา
<laughs>
ตอนนี้
เดี๋ยวไปขายราคา
ซื้อมากี่ปีนะ
โอ้ย10 ปีแล้วมั้ง
10 ปี
ประมาณ10 ปีอะ
10 ปีก็อันนี้ปี65ก็ประมาณปี55 ประมาณเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ที่ทางตอนนี้ อันนี้เป็นที่ปลูกเขาใช่ไหมมันสูงครับอันนี้เป็นที่นาตอนแรกได้มามันเป็นที่แบบไหนครับ
เป็นที่นาล้วนๆเลย
ที่นาล้วนๆแบบที่ข้าง
ไม่มี
ที่แบบนี้นะครับที่แบบนี้
เป็นที่นาปกติทั่วไป
ที่นาลักษณะดินเป็นแบบไหนดินดีดิน
เป็นทราย
เป็นทราย
ปน
เดี๋ยวลองดูดินทรายครับ
ทรายปนเกลือ <laughs> อีก
โอ้เป็นทราย
ไอ้ตัวถ่ายขนาดนั้น <laughs> ถ่ายขนาดนั้น
ดินไม่ค่อยดีเนาะบางคนเขาบอกว่าแถวโคราชเนี่ยดินอะไรเป็นเกลือเนาะ
โปแตส
เป็นเกลือจะแตดไม่แตดไม่รู้นะ
โปแตส
เป็นเกลือแล้วก็ดินทรายนะครับตอนนี้มี
โปแตส
อันนี้บ่อขุดเองหรือได้โครงการของ
อันนี้ขุดเองครับลงทุนเองไม่ได้
โขกน้องนา จาก
ไม่ใช่บอกโครงการ
อ๋อ
ขุดเอง
ขุดเองก็เอามาถมที่ตรงนี้
ใช่
เป็นสูงเอาตรงนี้ไปปลูกบ้านเนี่ยหรือปลูกอะไรครับแนวคิด
ที่จริงไม่ได้ตั้งใจปลูกบ้านถ้าในตั้งใจก็คือก็ทำเป็นแบบ เหมือนแบบว่าสมมติว่าเลี้ยงไก่ คือคอกปศุสัตว์เอาง่ายๆใช่
อ๋อคงซะแต่โอกาสข้างหน้าเนาะ ประมาณ
คอกปศุสัตว์
สัก10 ปีข้างหน้า หรืออาจจะพรุ่งนี้มาลืนนะเราดูตังกัน
<laughs>
เอาตรงนี้มีบ่อน้ำโครงการของเองมีที่ปลูกเขาจักไรไปเลยจักไรจักบิ่ง
ใช่ ถ้าส่วนที่เป็นเขา
ภาษาคนอะไรเขาบิ่งบิ่งแปลว่าเป็นผืนน่ะที่เดียวกันมี
อ่า ครับ จะมีอยู่สี่บิงก็จะตกเหลืออยู่7
สี่บิ่ง
ไร่
ประมาณ7 ไร่เนาะสี่บิ่งก็
ประมาณ 7 ไร่
ตอนนี้ ได้วันนี้วันที่14 เมษายนตอนนี้จะทำอะไรดึง
ตอนนี้ไถอย่างเดียว
ได้ไถได้วานนะฮะ
ไถอย่างเดียวเลย
ไถแล้ว
ไถดะ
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 มันไถยากไหมไถดะต้องฝนตก
ปีนี้ไม่ยากเพราะว่าฝนตก
อ๋อฝนตกช่วง
ฝนตก สบายสบายไถดีมาก
ปลายมีนา
ใช่ตลอดทั้งปีเอ้ยตลอดทุกเดือนนะตั้งแต่มกรามาตกทุกเดือน
แล้วก็ โอ้ ฝนดีแล้วก็ไถใช้ง่ายเนาะ ไถเองด้วยจ้างเขา
ไถเองแล้ว
มีรถไถ ลงไปด้วย
เอาขุดเอาจกขุดได้นี่เนาะ
<laughs> โอเคเก่งมากครับที่นี่ก็วางแผนจะหว่านอะไรครับ บ้านหญิงเขาหว่านแบบไหนนาน้ำต้มหว่านนาหว่านนาดำนาข้าวแห้ง
นี่แหละ นะถ้านี่ ถ้าไม่มีฝนตกแรงก็นาไอ้นา หว่านแห้ง
หว่านแห้งหว่านเลย
หว่านแห้งถ้าไม่มีฝนตกแบบน้ำขังนะ
ตอนนี้เราไถไปได้ที่นึงแล้วต่อไปก็ทำอะไรอีก
ใช่ครับ ไถแปร
ไถแปร
ไถแปรแล้วก็หว่านเลย
ไถหว่านเลยไอตอนนี้เห็นหญ้าขึ้นเขียวๆแสดงว่าไถรามาแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ
หรือว่ามันทิ้งนานแล้วฝนมาแล้วมันขึ้น
ถูกอันนี้ไถมาได้2 เดือนแล้วมั้ง
โอ้
อันนี้
แสดงว่าตลอไถ
ไถตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จก็เริ่มไถ
แปรมีปัญหาไหมมันหญ้าลากขึ้น
โอ้โห ตอนนั้นก็ฟางเยอะ
อืม
ฟางก็หญ้าเยอะเพราะว่าน้ำท่วมตอนนั้นก็คือ หญ้า
แต่นี่ก็ยังไถแปรได้อยู่เนาะ
ตอนนี้ถ้าไถแปรก็ไถได้
ไถได้อยู่เนาะ
เพียงแต่ว่ารอจังหวะว่าถ้า
ดินแบบมันมาตั้งหน่อย
ดินมัน ให้มันแห้ง
โดยหลักการปีทำมาทุกปีนี่เขาพันธุ์อะไรของเอง
ๆข้าวมะลิข้าวหอมมะลิ
อย่างเดียว
อย่างเดียวมีก็ไรเบอรี่นิดๆไรเบอรี่อยู่นาหนึ่งนานู้น
ราคา อ๋อมีไรนา
มีอะไรนะ
คนรวย
<laughs> รวยแต่เขือ
รวยหนี
<laughs> รวยแต่เขือ
เอาที่นี่ ปีที่แล้วได้ดีไหมเขาแถวนี้
ปีที่แล้วถ้าน้ำจริงๆไม่ดีเพราะว่ามีส่วนที่น้ำท่วมไปครึ่งหนึ่ง
หมายความว่าไงปีที่แล้วน้ำ
เอาก็นี่แหละท่วมน้ำท่วม
ช่วงเดือนสิงหากันยาตุลา
ที่ว่าท่วมกัน
ไหลมาจากทางนนไทยเขื่อนแตกอะไรเนี่ย
ใช่เกินแต่กันแหละ
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะแต่นี่มันท่วมมาเองระเวิงนี่ท่วมไหม
ใช่ ท่วมดิ
ท่วมแถวไหนเด้ง
ท่วมนี่แหละ
ถึงนี่เลยเนี่ย
ไม่ถึงนี่แต่ว่าส่วนที่เป็นนาก็ท่วมอ่ะ
เราไอ้บ่อ
ใช่
อันนี้นี่ก็ท่วม
ใช่
อ๋อเพิ่นตรงนี้ที่สูงอ๋อที่ไปเลี้ยงงัวต้นไผ่ไม่ตายนั่นท่วมเอิงเรื่องมองมาก็แป๊บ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 
ใช่ เป็น ถูกต้อง
โอ้
เป็นเวิ้งนี่แหละเป็นเวิ้ง
เป็นตานา เป็นตานาสะอ่อนนะ
คือบ้านผมไม่เป็นบ้านต่ำอยู่แล้ว
อ๋อหมู่บ้านอันนี้บ้านทรงธรรมเนาะ
บ้านทรงธรรมบ้านต่ำอยู่แล้วพอเวลายังไงมันก็จะท่วม
ตำบลสำโรงไหม
ตำบลสำโรง
ตำบล ท่วมอ๋อ
เพราะอยู่ติดลำเชียงไกรมีสายลำเชียงไกรอยู่ตรงนู้น
อ๋อสายเป็นไงที่สายมาจากลำเชียงไกรใหญ่เอ็มสั้น
ใช่ครับ เป็นมาประมาณนี้ที่ว่าท่วมก็ท่วมเลยครับ
นี่ไปโน่นสูงเนี่ยนี่ไปโน่นสูง
ใช่ ท่วมมาเนี่ยเมิดเวิ้งนี่แหละ
อ่ะ
แต่อันนี้สูงหน่อยมันก็ไม่เสียหายแต่มันจะมีจุดนู่นตรงนู่นน่ะตรงนู่น
ปี ที่แล้วได้หนึ่งไหม
ที่เราได้ถ้านับเป็นตันก็ได้ประมาณ9 ตัน
9 ตัน
อันนี้คือเหลือครึ่งหนึ่งนะ
ก็เสียหาย9 ตันได้9 ตันถ้าเต็มที่ประมาณ 18 ตัน
ใช่ ไม่ถึง18หรอก9ก็ปีหนึ่งถ้าเต็มที่จริงๆที่ได้จริงๆก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณ15 ตัน
15 ตันเอา88เนาะเอาตี 8แล้วกัน
ครับ 15 16 ตันอะไรประมาณนี้
ถ้า 8 8คูณ8 คูณ 100ก็เท่าไหร่
<laughs> อันนี้คิดอะไรเนี่ย
ก็ 8,000 กิโลใช่ไหม
<laughs> ครับ
ไอ้ 800 กิโล
<laughs> อะไร800 กิโล
อันนี้จะเกิน8ตัน
ตันหนึ่งจากกิโล
ตัน
เอ
1,000
ฮะ
อ
พันตัน
1,000
โอ้
<laughs>
8,000 กิโล
อะไร8,000 กิโล 10 <chuckles> 10 ตันกี่กิโล
10
10 คูณ 1,000
หนึ่งตันก็เท่าไหร่หนึ่งตันก็1,000
<laughs>
กิโล
ครับ
อันนี้8 กิโล18 ตันใช่ไหม
ถ้าออก 10เค
8 ตัน
คิดแค่10 ตันน่ะ <chuckles> เท่าไหร่
8,000 กิโลมั้งใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ตัว
แปดไม่
<laughs> ครูคณิตศาสตร์ <chuckles> ครูคณิตศาสตร์
ไม่ได้สมองมา อ่ะ
เออ
ที่นี่ รัฐบาลได้ข่าวรัฐบาลช่วย
ใช่ช่วยค่าภัย
อืม
คือช่วยตั้งแต่เรื่องของ เริ่มต้นฤดูกาลก็คือไถหว่าน
อืม
แล้วก็มาได้ส่วนที่เป็นน้ำท่วมใครที่ลง แล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็น ค่าเก็บเกี่ยว
อืมขายเก็บเกี่ยว
ที่ได้
ที่นี่ก็ เราก็ได้บ้างเสียบ้างเรื่องธรรมดาเนาะก็กำหนดไม่ได้ทีนี้ปีนี้วางแผนยังไงจะหว่านมาอะไรยังไง
นี่แหละหลังจากสงกรานต์
สงกรานต์ก็จะหว่าน
ก็เริ่มได้เลย
สงกรานต์วันนี้14ก็สงกรานต์เอาพรุ่งนี้ก็หว่านได้แล้ววะ
<laughs> เร็วแท้ เร็วแท
ทีนี้ก็ตอนนี้มีปลูกอะไรไว้ดึงนี่นะอันนี้อะไรไผ่
้ ก็มีไผ่แหละครับ
เขาเรียกไผ่อะไรครับกินได้ไหม
ไผ่ไผ่กิมซุง
เหรออ๋อที่ว่าหวานๆนี่
ไผ่ทนแล้ง
เนี่ยอ๋อเขาบอกเคย
มันไม่งามหรอกเพราะว่า
งาม
ที่มัน
มันที่บันดอน
ที่มันดอยมันเค็ม
อืม
แล้วมันก็แล้ง
แต่ว่ารู้สึกงามนะพอฝนมาอาจจะ
ใช่
แตกหน่อ
เพราะที่ผ่านมาช่วงที่ปลูกมาเนี่ย3-4 ปีคือมันแล้งมาตลอดเลย
อืม
มันก็เลยได้แค่เนี้ย ตายไปเยอะพี่
อืม อืม
ตายไปเยอะมากเพราะว่าปลูกเนี่ยเป็นระยะครับระยะอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้คือระยะเดิม
อืม
ที่มันหายไปนี่คือมันตาย
อืม
ฝั่งเนี้ยนะครับก็ยาวไปตรงนี้เห็นรอยซากตายก็มีนะ
อ๋อ ต้นซัก
ไม่ใช่ซาก
อ๋อไอ้ซากมันตายโอเคครับอันนี้ปลาลงได้ไหมปลา
ซาก ซาก ปลาไม่ถึงว่าลงแต่ว่าก็เอามาปล่อยบ้าง
อ๋อ
เอามาปล่อยบ้าง
ก็เห็นยิบยิบยิบก็ไม่เอาอะไรมาให้ถึงไหมหรือปล่อยมันกิน
เป็น ไม่ได้ให้หัวอาหารนะ เป็นอาหาร จากครัวเรือนเรานี่แหละพวกเศษเขา
ธรรมชาติ อ๋อ กินอยู่นะปลาแต่ว่ากินปลาพวกปลาตะเพียน
ใช่หรือ อ่า
ปลานิล
ปลานิลตะเพียนปลาช่อน
ปลาช่อนปลาดุก
ปลาดุกก็เป็นปลาดุกที่
ลอยมา
มันคืออะไรมามีมาปล่อยแหละแต่ส่วนหนึ่งก็คือมันก็มีปลา
อ๋อ
ธรรมชาติเวลาน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ
มันเข้า
เคยจับมากินไหมมีตัวใหญ่เลย
นี่
โอเค
เอาไปฝากพี่นี่ไงเอามาในนี้แหละ
เอาเลย อ๋อให้เรากินนี่เอง <laughs> โอเคครับอันนี้ก็มีแนวคิดเกี่ยวกับสวนในอนาคตยังไงบ้างหมายถึงว่า
<laughs> ดี
เคยตั้งคิดว่าตรงนี้จะตั้งชื่อว่ายังไง
ไม่เคยคิดตั้งชื่อเลย
ตั้งเลยเถอะ ยังไงเป็นไฮไลท์ของเจ้าของแค่เลยเป็น
จริง
signature พอถึงนึกถึงสวนนาคูหนุ่ยอ๋อหมายถึงว่า
ๆเออไม่ ไม่เคยคิดเลย
นา นาคูหนุ่ยนาน้อยคูหนุ่ยอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดตั้งชื่อเลยไม่รู้เป็นไร
เพราะกลัวเขามาถูก
ไม่ใช่มันเหมือนกับแบบว่ายังไม่ทันทำเลยมีชื่อแล้วอะไรเงี้ย
เอาเถอะต้องชื่อนั้นสำคัญชะไหน
ไม่สำคัญเลย
มันก็ต้องเข้ามาอยู่
เลยไม่ได้ตั้งไม่ใช่เราไม่ได้ตั้งแล้วก็ไม่ได้คิด
ถ้าจะตั้งว่าไง
ถ้าจะตั้งตั้งว่าไงเนี่ย มันก็ไม่ได้คิดเนาะ แล้วก็ไม่คิดด้วย <laughs> ไม่คิดจะตั้ง
อ่าไม่คิดกันเลยมา โอเคครับ
ถ้าแนวคิดก็คือเหมือนกับแบบว่า อยากปลูกเป็นป่าแหละ
โอ
เป็นป่าเลยนะ
้ ปลูกเอในนาก็เป็นป่าปลูกประดุงประดูปลูกไผ่ปลูกอะไร
อ่าครับ ครับ คือ
ถ้าเอาไม่ลงป่าล่ะไม่ลงเขาล่ะ
ก็อย่างที่บอกครับคือมันเริ่มต้นแบบปลูกผมเคยปลูกทีเดียวแบบปลูกลงแบบปลูกผมปลูกเลย
ตาย
ครับเหลือ10%อ่ะ อันเนี้ยส่วนที่เห็นเนี่ยคือส่วนที่เหลือ10%ที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่ตายอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็มาปลูกอันนี้คือไม่รู้ปลูกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
อืม
ส่วนที่เหลือเช่นอย่างเงี้ยต้นที่ใหญ่แล้วนี่คือส่วนปลูกแรกๆใช่
มะขามเทศมะขามหวาน
ส่วนที่ยังเล็กอยู่นี่คืออันนี้ปลูกซ่อม
ปลูกซ่อม
ปลูกซ่อมตายไปเยอะมาก
เขามาขอเขามาหรือไงไม่ประดูมา
อันนี้ไงโครงการของ กรมป่าไม้ไง
เขาให้
ไปขอเข้าช่วงเดือนกรกฎากับศูนย์
น้องเต็ง
ใช่ครับศูนย์น้องเต็งกับศูนย์อันเนี้ยศูนย์
จักราช โคราช
บ้านเราเนี่ย ก็ได้มาก็เนี่ยก็มาปลูกเพิ่ม
อ๋อ อ๋อ
คือนี่คือส่วนที่มันเหลือถ้าต้นไหนต้นที่ใหญ่เนี่ยคือปลูกดังเดิมไว้ครับ
ตายอืม อืม
แล้วส่วนที่ต้นเล็กๆนี่คือมันตายก็ปลูกแซมไปเรื่อย ได้แค่เนี้ยแต่ถ้าใจจริงๆแบบ
อืม
อยากให้มันเป็นป่า
อยากเป็นป่ามันก็สั่งป่าเนาะ
อยากให้เป็นสวนป่าไปเลยอะที่ปลูกที่ตั้งใจปลูกเนี่ยปลูกทีๆแบบเนี้ย
อืม อ๋อ
แต่ว่ามันไม่รอด
มันจะมี อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันแรงกับเค็ม
อืม
แล้วก็ อะไรล่ะ เราก็อาจจะไม่ได้ดูแลเต็มที่เพราะว่าระบบประปาเราก็ยังไม่
ก็ อืม เออหน้าไม่มาไม่ถึงเนาะ
ใช่
มันไกลได้ใช่ไหม
มันไกลแล้วก็ต้องใช้น้ำจากเนี้ย ซึ่งน้ำจากนี้มันก็เค็มอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
อืม เค็มไหม
ถ้ามันงวดจริงๆเช่น
อืมตอนนี้
ถ้าปีไหนที่น้ำฝนไม่ตกช่วงเนี้ยก็คือน้ำจะงวดแล้วมันเค็ม
ยังเนาะ
แต่นี่มันก็ยังพอมัน
อืมไม่คิดจะสูบน้ำบาดาล
ออก เขา คือบาดาลไม่ได้ว่าเจาะตรงไหนแล้วมัน มีน้ำใต้ดินมีแต่ว่ามันเค็ม
ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าสูบมามันก็เป็นน้ำเค็มไง
อ๋อ
แต่ถ้าใครเจอสายที่มันจืดก็ดีไป แต่ส่วนใหญ่ถ้าแถวเนี้ยเจาะมาเนี่ยมันส่วนใหญ่มันเค็ม
อืม อืม
คือไม่ได้ลึกด้วยนะหมายความว่าเจาะไปเนี่ยตื้นๆเนี่ยก็เจอแล้วแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นน้ำเค็ม
อืม อืม อืม
เขาก็เลยไม่เจาะกัน
โอเคครับมันนี้ก็ แนวทางข้างหน้าก็อยากเป็นป่า
เอางี้ดู นู่นเห็นไหม
เป็นพลึก
เห็นไหมทิวสนไกลๆนู่นน่ะ
คือส่วนไหน
นั่นแหละนั่นคือส่วนที่ผมปลูกเป็นทิวสนไว้ เดี๋ยวจะพาไปดู
อันนั้นคืออีกส่วนหนึ่ง
นั่นอีกส่วนหนึ่งนั่นน่ะคือเป็นป่าจริงๆเริ่มต้นที่สน
โอ้ อืม อืม
เนี่ยเห็นเนี่ยมองเห็นเนี่ย
โอ้โอ้ของเจ้าของเนี่ย โอ้ เราอยากจะปลูกแบบนั้นไหม หรือ
ดูดิเลย
ก็เอาลงเอาสนลงเลยเด็
ใช่ตอนแรกก็คือไม่รู้ว่าสนมันจะทนไหมก็ไป เริ่มต้นไม่ได้คิดถึงสนในตรงเนี้ย แต่ปลูกนิดน้อยเนี่ยมีอยู่3-4ต้นปลูก
สนทนดินเค็ม
ถูกต้อง แต่เนี่ย
ยาฆ่าไอ้
อันดุนเกิดทีหลังไปปลูกฝนทีหลังนะครับ
เลย
ปลูกกันนั่นคือมันอยู่ กับเหมือง
เอ็มทิวอ๋อ
แต่นี่ก็เกาะ ปลูกเพื่อยึดฝั่งเฉยๆ
อ๋อ
แต่นี่มันงามไง
งามมากเลยแหละ
งามมาก แต่ว่าก็เจอไฟไหม้อยู่
โอเคปลูกป่า โอเคครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการ ทำ บอกว่าสวนป่าได้ไหม สวนป่าบนดิน
<laughs> ไม่กล้าพูดเพราะมันไม่เป็นป่า
สวนป่าบนดินเค็ม
<laughs>
มันก็ความ อยู่ในความปัญหาที่สารพัดที่อย่างที่จะทำไงให้
ปัญหา ถูก
พลิกฟื้นให้มันกลับมาเขียวขจีแต่ถ้าฝนมาเนี่ยก็ดูสดชื่นนะ
มันรอด ให้มันรอด ใช่
ฝนมาในน้ำท่วมก็ทำอะไรก็คือหยิบตรงไหนก็
แต่พอ
ตาย
เข้านาแล้งนี่
พอหน้าแรงปุ๊บมันก็จะเป็นปัญหาตอนนี้ช่วงนี้แรงอยู่นะครับพอฝนมาก็จะ ก็มองไปตรงนี้ก็สดชื่น นะครับเขียวก็เดอะหนาเพลินแต่นี่อาจจะแบบดิวแห้งๆเรื่องธรรมดานะครับทุกที่แหละครับนะครับ นี่มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหม
ฝากอะไร มีของฝาก <laughs> มีของฝาก จะถ่ายไปเพื่อตัดต่อไปเยอะๆนะ
<laughs> ครับวันนี้ก็ มาดูการสั่งเขาเรียกสั่งสวนใหม่ไหมสั่งสวนป่าใหม่หรือว่าสั่ง ที่นาใหม่หรืออะไร ถ้าในคอนเซปต์เรา
คอนเซปต์ก็คือผมไม่ได้คิดจะทำนาตลอดแน่ๆไม่คิดจะทำนาตลอดแน่ๆไม่ถึงขั้นผสมผสานผมอยากเป็นในลักษณะป่ามากกว่า
ผสมผสานนะ อ๋อการเริ่มจุดเริ่มต้นการสร้างสวนป่าพูดไหมได้ไหมกัน
จ้า
อ๋ออันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นการสร้างป่า
<laughs> ประตูเซ็ง
ของคุณหนุ่ยณอำเภอโนนไทย
ประตูเซ็ง
บ
เป็น
นพื้นดินซึ่ง ดินเค็มแล้วก็ปัจจัยปัญหาหลากหลายนะครับมารู้อีก10 ปีเราจะมาดูกันว่า
<laughs> จะเหลือไหม
<laughs> ครับวันนี้ก็มา
เจอเขายึด
นี่ครับ อะไรนะ
<laughs> เจอเขายึด <laughs> เจอเขายึดแล้ว10 ปี
<laughs> โอเคครับ โอเคครับอันนี้ได้ข่าวว่าแถวนี้ก็จะมีทางพาดผ่านมาไหม
มอเตอร์เวย์ไม่รู้เส้นไหน
มายัง ผ่าน
มันมีรายชื่อที่เขา
ก็พาดผ่าน
แต่มันมีหลายเส้นที่เขาสำรวจไว้อะไม่รู้ว่าจะผ่านจริงไหม
ตอนนี้มันสร้างถนนห่างจากเราประมาณสักครึ่งกิโลเนาะ อันนี้ก็ถือว่าถนนบายพาสที่ทางเข้าโคราชนะครับ โผล่ไปก็ไปถึงทางโคกสูงนะครับจากโนนไทยบ้านวัดทรงธรรม เรียกว่าวัดสำโรง ระหว่างโนนสูงมาขามทะเลสออันนี้อำเภอโนนไทยวัดสำโรงมาที่มีบายพาสตัดตัวนี้ก็ไปถึงโคกสูงตัวนี้ก็ระหว่างทางก็ ใครสนใจก็แวะมาชมหาครูเป็นครูครับเป็นครูศรีสุขวิทยานะครับครับครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เหรอ <laughs> ครับ